สวัสดีค่ะเหล่าสาวก FUJOSHIZ ทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอวนกลับมาที่คลิปจับโป๊ะคู่จิ้นกันต่อนะคะ และคู่ที่เราจะมาจับโป๊ะกันในวันนี้ นั่นก็คือคู่อุซึมากินารูโตะและอุจิวะซาสึเกะจากเรื่องนารูโตะนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่ตามมาตั้งแต่แรก จะรู้ว่านี่คือคู่แรกที่ทางเราได้ทำคู่จับโป๊ะออกมา ใครที่กำลังรออยู่ คู่นี้ได้ comeback กลับมาแล้วนะคะ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคู่นี้โป๊ะแตกกันมากี่ครั้ง ก็ตามมาดูกันได้เลยจ้า เรื่องมันมีอยู่ว่าโตแม่งทำตัวแบบมันอิจฉาเกะเพราะเกะมัน perfect ไปซะทุกอย่าง เห็นหน้าทีก็ด่าเขาที แต่ดูจากการกระทำมันเหมือนไม่ใช่เว้ย ตามจริงกูก็ว่าอีโตมันทำตัวแอ๊บมันตกหลุมรักความเชิดอีเกะ เชื่อกู กูเห็นนะ ว่ามึงแอบมองเขาอยู่ห่างๆ ดูจากทรงกูว่ามึงก็เป็นแค่คนขี้ป๊อตแต่ปากเก่งเท่านั้นแหละ อีโตมัวแต่ทำตัวกากจนไม่รู้เรื่องเลย ว่าเกะมันก็แอบสนใจมึงเหมือนกัน ก็นะ ก็ปล่อยให้โตโง่ต่อไป และนี่ก็คือจุดเริ่มต้น first love โตเกะ แม่งเข้าเรียนวันแรกโตก็เริ่มทำเนียน เอาให้แม่งรู้ไปถึงดาวพลูโต ว่าอีเกะเนี่ยกูจองนะ ด้วยการประกาศศึกกับเหล่าผู้หญิงทั้งหลายว่า เนี่ย คนนี้แหละ ใช่เลย หลังจากแบ่งกันเป็นทีม โตกับเกะก็ได้มาอยู่ทีมเดียวกัน ซึ่งวันหนึ่งมีภารกิจไปทำงานที่แคว้นนามิโนะคุนิ สถานการณ์ซึ่งกำลังต่อสู้ที่เสี่ยงด้วยความเป็นความตาย โตที่สู้จนเหมือนจะไม่ไหว เป็นโอกาสที่ทำให้ศัตรูที่กำลังต่อสู้กับเกะ หันคมมีดใส่โตแทนเกะ ซึ่งอีเกะร่างกายแม่งก็เป็นไปตามอัตโนมัติ สัญชาตญาณไรงี้ ก็ได้เอาตัวเข้าปกป้องโต และเมื่อโตได้สติเห็นเกะโดนแทงเพราะตัวเอง โตก็ได้เติมทูทันที พลังที่ถูกปิดผนึกไว้มันนานก็ได้ระเบิดเล็ดลอดออกมาในที่สุด เหตุบ้านแตกมันเกิดจากช่วงสอบจูนิน ซึ่งอีเกะมันต้องสู้กับกาอาระว่าที่เมียน้อยอิโตะ นี่มันสงครามแย่งผู้ชัดๆ แล้วเมื่ออีเกะเริ่มเสียท่า มีหล่อที่โตะของเราจะอยู่เฉย อิโตะที่กะจะโชว์แมนซะหน่อย ก็ออกตัวแรงใช้บัตรทูที่เพิ่งได้มาจัดการกาอาระจนเอาชนะได้กะจะเอาชนะใจอีเกะไรงี้ แต่ดันไปกระตุกต่อมอิจฉาอีเกะซะงั้น พอโตะเริ่มรู้ใจตัวเองมากขึ้น ทางอีเกะมันก็เริ่มเล่นตัวเองมากขึ้นไปอีก เพิ่มความซึนให้โตะสนใจไปอีก10 เท่า ด้วยการหาเรื่องทะเลาะทำตัวงอแงเหมือนคนเมนไม่มา สุดท้ายอีเกะก็ใจแตกหนีออกจากบ้านแม่งเลย เอ้ย หนีออกจากหมู่บ้านไปเลย โตที่ตามง้อเมียสุดชีวิตถึงขนาดออกปากเลยว่า ต่อให้ต้องตัดแขนตัดขาอีเกะเพื่อไม่ให้อีเกะหนีจากมัน มันก็จะทำเปิดโหมดยันเดเลซะงั้น หลังจากที่ผัวเมียตบตีกัน ซึ่งสุดท้ายอีเกะเป็นฝ่ายชนะทำตัวอยากจูบลาผัวเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะลาจากไปหาชายอื่น
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
และแล้ววันเวลาก็ผ่านมานับแรมปี โตะที่ไม่ย่อท้อที่จะตามหาเมียมัน พอได้แหล่งข่าวมาก็พุ่งติดจรวดไปเร็วกว่าฟ้าร้อย จนเจอเกะอีกครั้ง สมตามความปรารถนา และจุดพีคมันอยู่ที่อีเกะคือแบบตั้งแต่อยู่นอกบ้านมึงนี่แรดมาก แต่งตัวโชว์ล่องยั่วผัวอย่างอีโตะเต็มๆ คือมันอ่อยอยากให้อีโตะเห็นหัวนมอะไรงี้มั้ง ข้ามกูไปเหอะ สรุปเป็นการเจอกันที่อ่อยมาก หลังจากที่ครั้งก่อนได้เจอกับเมีย นางก็ยังคงตามหาเมียต่อไป ไม่ว่าเกะจะอยู่ที่ไหน กับใคร หรือไปขี้ที่ไหน อิโตะก็จะตามหาให้เจอ แต่หนังอินเดียของทั้งคู่ก็ต้องถูกขัดขวางโดยพี่เขย เอ้ย พี่ชายบาคอนของอิเกะอย่างอิทาจิ ซึ่งพี่แกมาเพื่อฝากฝังให้น้องเขยอย่างโตะทำหน้าที่ดูแลอิเกะก่อนที่ตัวเองจะไปให้อิเกะฆ่าตาย แกคงรู้ตัวว่าตัวเองอาจอยู่ไม่นานถึงงานแต่งของทั้งคู่ ก็เลยชิงมาอวยพรบ่าวสาวก่อนไรงี้ แต่คุณพี่คะ มึงมาผิดจังหวะไปหน่อยนะ หลังจากที่โตรู้ว่าเมียตัวเองไปวีนแตกกลางที่ประชุมคาเงะอาจจะเพราะอารมณ์คิดถึงผัวไม่ยอมมาเจอตัวเองสักที ก็เลยพานชาวบ้านไปทั่ว ด้วยความที่รักเมีย ผัวก็ต้องออกหน้า ปกป้องเมียยิ่งกว่าชีวิต แทบจะก้มเลียรองเท้าไหลคาเงะแถมยังยอมเป็นกระสอบทรายให้แม่นางหัวแดงกระทืบปางตาย เพื่อระบายความโกรธที่อีเกะไปลักพาตัวแปดหาง ขนาดหัวชมพูมาสารภาพรัก เพื่อให้โตตัดใจจากเกะ แต่ด้วยรักและหลงเมียคำพูดของแม่นางอาหารปลาก็เหมือนจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา วินาทีนี้ต่อให้เอาผู้หญิงทั้งจักรวาลมาล้างก็เอาพ่อพระเอกไม่อยู่แล้ว พอเจอเมียปุ๊บ ด้วยการเปิดตัวกระโดดสโลอย่างเท่ แม่งโชว์เมียอีกแล้ว พอเข้าไปช่วยเพื่อน ก่อนที่สองผัวเมียจะหันมาสบตากัน เอาล่ะ เมียและผัวพอเจอหน้ากัน เมียก็มีอาการดีดใส่ผัวทันที สงสัยหึงตอนที่ผัวแม่งช่วยผู้หญิง และแล้วอีเกะก็ระเบิดองค์ลงจู่โจมใส่ผัวทันที ส่วนโตที่เห็นเกะโชว์หัวนมเข้าใส่ ก็รีบพุ่งตัวตามไปเตรียมจะดูด เดี๋ยวไม่ใช่ละ ทั้งสองคนที่ปล่อยพลังใส่กันเพื่อที่จะหยุดอีกฝ่ายก็ได้ปะทะกัน จนวาร์ปเข้าไปอยู่ในโลกอันบริสุทธิ์สีขาวของเราสองคน และแล้วอิโตะก็ถือโอกาสสารภาพรัก เอ้ย สารภาพความในใจกับซาสึเกะสักที
You are my destiny. 그대.
ไม่นานวิกฤตสงครามกู้โลกก็มาเยือน โตที่กำลังต่อสู้สุดตัวก็ได้เจอเกะอีกครั้ง คือเกะแม่งเริ่มวอนแล้วไง ก็นะ โตมันยุ่ง เกะมันก็เลยต้องเป็นฝ่ายมาหา เมื่อเจอกันอีกครั้ง เกะก็แย่งซีนโตทันที ด้วยการประกาศว่าจะเป็นโฮคังเงะที่เป็นความฝันของผัว โตที่เห็นเมียอยู่ตรงหน้า กูรู้เลยมันคิดอะไร เนี่ยแหละว่าที่เมียโฮคังเงะกูได้กล่าวแทนโตเองผ่านมาหลายร้อยตอน กูก็เพิ่งเห็นอีเกะยิ้มตอนโตนี่แหละ ได้สู้เคียงข้างผัวทีนี่ทำตัว in love อยากจะแหมให้ถึงดาวพลูโต เชื้อไม่ทิ้งแถว ชาตินี้เป็นยังไงชาติต่อๆไปก็เป็นแบบนั้น เมื่อผัวเมียกำลังจะเดสมอลเล่ ตัวพ่อแห่งวงการนินจาอย่างเซียนหกวิถีก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อมาช่วยขายบัตรทู เอ้ย up skill ให้คู่ผัวเมีย เพื่อไปปราบเด็กเส้นทูอย่างป๋ามาดาระ ก่อนจะเฉลยว่าโตเกะนั้นเป็นผัวเมียกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ
แม่งรุ่นสู่รุ่นจริงๆตระกูลวายหรือเปล่าวะชอบทำให้กูมโนไปไกลยันกาแล็กซี่ กลับเข้าสู่โหมดต่อสู้กันอีกครั้ง การต่อสู้เพื่ออนาคตและความเป็นอยู่ของสองเรา ไม่ใช่ละ การเสียสละเหล่านินจาผู้กล้าหาญบาดเจ็บล้มตายไปหลายคน และเหล่าผู้คนในนั้น โตเกะก็คือตัวเก่งในการโค่น last boss อย่างคางูยะ แต่แม่นางก็เติมทูจนกูดูตาแฉะ เมื่อคางูยะโจมตีใส่โตะ อิโตะที่ไม่ทันตั้งตัวก็เกือบร่วง แต่โตะมันก็ไม่ได้ร่วง เพราะเมียอย่างเกะคว้าผัวทันที ส่วนคนอื่นช่างแม่ง เมื่อสงครามจบลง สิ้นสุดการรอคอยของเกะ แม่งก็นัดโตะไปที่ห้อง เอ้ย นัดโตะไปตบตีกันต่อ คือคู่ผัวเมียตีกันปกติอย่างมากก็แค่บ้านแตกใช่ไหมแต่อีคู่นี้ตีกันที แม่งต้องเผื่อพื้นที่ทั้งดาว นี่ถ้าตีกันจนโลกแตกแล้ว ถ้าแม่งยังไม่คืนดีกัน กูว่าคงมีไปต่อกันที่ดวงจันทร์อีกแน่ ระวังไว้เหอะ ตีกันมันเวอร์ระวังลูกจะดกนะ สิ้นสุดการต่อสู้ของสองเรา ก็เข้าสู่โหมดลาเวนเดอร์ล้ำลึกความหลังระหว่างผัวเมีย และตอนนั้นเองเกะก็ได้สารภาพความในใจกับโตเป็นครั้งแรก ถึงจะนึกเอาก็เถอะ จริงๆเกะมันก็แอบอ่อยอีโตมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ผัวโตมันโง่ เมียอย่างเกะก็เลยต้องอ่อยแรงระดับล้านลิกเตอร์ โดยทำตัวซึนใส่แม่ง
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
และแล้วเมื่อโตและเก๋เข้าใจกัน เมียไม่เหวี่ยง หายงอแง สู้กันจนแขนขาดคนละข้าง เมียขาด ผัวก็ต้องขาด เลือดแห่งรักไหลลิน โตและเก๋นอนกอดกัน เอ้ย ไม่ใช่ละ นอนแผ่กันอย่างหมดแรง อีเก๋กูเห็นนะ ว่ามึงแอบโชว์หัวนมอ่อยอีโตมันอีกแล้ว และถึงแม้จะมีบาดแผลสาหัสเต็มตัว แต่ก็เปลี่ยนไปด้วยความสุข เมื่อได้สงบศึกผัวเมียอันยาวนาน และแล้วโตะมันก็ได้เกะคืนมา อีเกะเลิกซึน แล้วกลับเข้าหมู่บ้านอีกครั้ง แต่เมื่อมีความผิดเกะก็เลยต้องโดนขังคุกมืดๆ แต่ขังได้ไม่นาน โตะก็ได้ไปช่วยออกมา ก็นะ เมียรักก็งี้แหละ และพออีเกะออกจากคุก มันก็ยังทำซึน เล่นตัวกับผัว อยากจะออกจากหมู่บ้านไปอีก อีโตะก็ไม่ขัดตามใจเกะ ก่อนออกจากหมู่บ้าน โตะแม่งก็ทำมายืนพิงแบบเท่ราวกับจะยั่วเมียตรงต้นไม้ รอเตรียมส่งเมียมัน พร้อมกับมอบแหวนมั่นให้ก่อนไป อุ๊ย กูวันเวอร์อีกแล้วพร้อมกับคืนผ้าคาดหน้าผากให้ตาหากล่ะ พออีเกะแล่นออกไปธุดงค์เหตุการณ์อันน่าเจ็บปวดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อโตต้องแต่งงาน ซึ่งในวันงานแต่งเกะมันไม่ยอมไป เพราะเกิดอาการ hurt เจ็บปวดหัวใจทำใจไม่ได้ที่ต้องเห็นผัวแต่งงานไปเรือล่มสิคะคุณผู้ชม และแล้วช่วงมรสุมหัวใจของนางเกะก็พอจะทุเลาลงไปบ้าง นางก็ได้แอบนัดผัวมาเจอกัน โดยที่โตมันก็รีบสละทุกอย่างเพื่อไปพบเกะที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน ซึ่งแน่นอนว่าโตมันต้องใช้ร่างจริง ที่สามารถสัมผัสได้ไปหาเมียให้ไว คนอะไรยิ่งแก่ยิ่งสวย แม้จะมีผ้าสบายปิดหัวนมเรียบร้อยแล้ว แต่อยู่บนเตียงไม่ต้องห่วง ยังไงก็ต้องถอดโชอิโตะอยู่ดี ระหว่างที่เกะรอโตะมันก็หลบอยู่ในมุมมืด ซึ่งลูกที่เกะได้ไปทำไว้ อาจเพราะประชดผัวที่ไปแต่งงาน มันเลยเอามั่งไง และลูกที่แสนอยากจะเห็นหน้าพ่อ ก็ได้ไปจ้าเอ๋เจอกับอีเกะสุดซึน แต่อีเกะมันก็จำหน้าลูกไม่ได้ เสือกคิดว่าเป็นศัตรู ในหัวมันคงมีแต่เรื่องโตะละเชื่อกู ต้องขออภัยบ้านอุจิวะในการมโนนี้ด้วยนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เกะมันกลับเข้าหมู่บ้าน คนแรกที่มันต้องการจะเจอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโตะ พอเข้าหมู่บ้านปุ๊บ แม่งก็ไม่เป็นอันทำอะไร ตรงดิ่งหาผัวทันที และเมื่อไปถึงบ้านโตะ เกะก็ต้องเผชิญหน้ากับลูกโตะ ก่อนที่ไม่ถึง10 วิก็เจอหน้าผู้หญิงที่โตะแต่งงานด้วย และแล้วเมียหลวงปะทะเมียจดทะเบียนก็เผชิญหน้ากัน ไม่นานหรือนานกูเอากึ่งกึ่งละกัน หมู่บ้านก็เริ่มมีศัตรูผีจีน ไม่ใช่ละศัตรู skill คล้ายกับคางูยะ แบบชอบเติมทูมาจุติที่หมู่บ้าน ซึ่งกำลังสอบจูนินอยู่โตและเกตที่อยู่ในเหตุการณ์ เมื่อถูกโจมตี หัวใจและสัญชาตญาณที่ไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายโดนทำร้าย โตกับเกตก็ร่วมมือกันต่อสู้ โตปล่อยพลังปกป้องหมู่บ้าน โดยต้องใช้คุรามะมาร่วมสู้ด้วย แต่ก็เหมือนพลังยังไม่คงที่ เมียอย่างเกตที่อยู่ข้างหลังก็ใช้พลังเข้าช่วย โดยใช้พลังซูซานโนโอะประกอบร่างกับคุรามะก็นะ เมียต้องคอย support ผัวก็งี้ พอแม่งสู้ไปสู้มา ผัวก็ถูกชิงตัวไป แต่ไม่ต้องห่วง เมียอย่างเกะไม่ปล่อยให้ผัวอย่างโตไปแน่นอน ผัวกู ใครก็ห้ามแตะ กูกล่าวแทนอีเกะ ตามค่ะ อีเกะตามไปช่วยโตทันที พอช่วยโตได้ ทั้งสองคนก็ fusion tag team ผัวเมีย ต่อสู้จัดหนักจัดเต็มทันที จบจบจบการต่อสู้กับศัตรูที่สองผัวเมียต้องเผชิญร่วมด้วยช่วยกันก็จบลง โตกับเกตที่สู้ร่วมกัน ทั้งประสานร่าง รวมร่าง ประกอบร่าง เอาเป็นว่าแม่งสู้กันเสร็จแล้วละกัน พอเมื่อทุกอย่างเคลียร์อะไรอะไรมันก็กลับมาสู่ปกติอีกครั้ง ก่อนที่เมียจะพาผัวที่ชิงตัวกลับมาได้ เตรียมที่จะกลับรังรักกัน โตกับเกตก็ได้ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกของสองเรา พร้อมกับสักขีพยานรัก และนี่ก็คือคู่ในตำนานสำหรับสาวกสายมโน My First Love My Destiny จบค่ะ จบมหากาพย์การจิ้นของเรา โตเกะ ผัวเมียสลาตัน ก็จบลงไปแล้วนะคะ เอาซะกูเหนื่อยเลย จริงๆ ถ้าใครเป็นกองอวยคู่นี้ จะรู้ว่ามันมีโมเมนต์เยอะกว่านี้มาก ซึ่งแอดก็ขอยกมาแค่โมเมนต์ที่ตัวเองชอบเป็นหลักนะสำหรับใครที่สาย normal และหลงเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายไม่ดราม่าเรื่องคู่และโพกันนะคะ เอาล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ